ยิงมุกน้ำเน่า
เช่นแบบรู้ไหมทำไมดาวอยู่บนฟ้า
ทำไมอ่ะ
เพราะอยู่ตรงนี้มันสวยสู้เธอไม่ได้ไง
ไม่ไม่ได้อะเรื่องคุยเยอะแยะก็มีมึงจะมาฟ้าเฟ้ออะไร
เดี๋ยวด่าพี่มาเลย
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
จริงครับ
ปัญญาอ่อน
พลอยด่าพี่อีกแล้วเนี่ย
วันนี้เรามาในคอนเทนต์จีบแบบนี้ผู้หญิงโอเคไหม
ว้าว
อิดค่ะ
พลอยค่ะ
เบนค่ะ
อายุเท่าไหร่บ้างครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะ
อายุขนาดนี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์แล้ว
เรียกว่าเป็นวิธีการของผู้ชายแล้วกันแล้วมาคุยกันว่าแบบนี้ใครโอเคใครไม่โอเคนะครับวิธีแรกครับผม reply story ครับ
โอเค
โอเคใครโอเคยกมือ
พลอยไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
คือ reply ทำไม
อยากคุยด้วยไง อยากคุยด้วย
เอ้ยแต่ว่าจริงๆเจอบ่อยมากแต่ก็แบบก็ก็เหมือนอ่านไม่ตอบสมมติเราลงเพลงแล้วเขาก็กดแบบหัวใจมาแล้วก็แบบชอบเหมือนกันเลยหนูก็
อืม
ก็รับรู้
ดูแชทแล้วก็พยักหน้ากับตัวเองแต่ถ้าเป็นผู้ชายที่เราชอบอ่ะ
ก็แบบ
ตอบไหม
ก็ไม่ตอบอยู่ดี
อ้าวไม่ตอบอย่างอิดเงี้ยชอบให้มาตอบเพราะรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้คุย ถ้าอยู่ๆทักมาว่าแบบว่าสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบ มันมันไม่เหมือนคนที่แบบว่าเข้าเราหาเราโดยแบบว่าหาเรื่องคุยกับเรา หาช่องทางคุยกับเรา เขาใส่ใจที่จะแบบจะคุยกับเราหาเรื่องคุยกับเราอะไรเงี้ย
แต่เราผสมเราผสมของสองคนเนี้ยคือชอบให้ reply มาแต่ก็ต้องเป็นคนที่ชอบด้วย แต่ถ้าเป็นคนที่เหมือนจะมาจีบจีบแต่เราไม่ได้ชอบกดไลค์
เออ
แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่ว่าถ้าชอบก็จะกดหัวใจแล้วก็ตอบไปอีก
แต่ว่าหนูเคยเจอแบบ reply กลับมาที่เราไม่ชอบชอบแบบทำตัวเหมือนสนิทกับเราแล้วหรือรู้จักเราแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยไปร้านนี้เหรอเนี่ยเคยไปเหมือนกันหรือแบบว่าทำไมดูแบบอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจ
เออเออไออย่างงี้ก็ไม่ชอบ
ข้อที่สองครับตะกี้ reply ใช่ไหมอันนี้แชทเข้ามาจีบนะ
ทักฮะสวัสดีฮะ
เราปัดทิ้งเลย เรารู้สึกว่าไม่มี taste อะ
เฮ้ย
ไม่มี taste ในการจีบเลยอะ ไอ จีที่มันมีเรื่องเราลง story ทุกวันลง story แทบทุกชั่วโมงอะมึงทักมาเหอะสักเรื่องหนึ่งอะ
ไม่ค่อยชอบแต่ว่าต้องแต่ว่าต้องไปส่องดูก่อนว่าใครทรงได้อ่ะก็ตอบถ้าทรงไม่ได้ก็ไม่ตอบ
มีคำถามมาถามอ่ะแล้วแล้วมันค่อยไปต่อหลังจากนั้นก็โอเค
พอมีเวลาว่างสองสามชั่วโมง
ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
อย่างของพลอยอ่ะชอบคนทักเข้ามาแบบกวนตีนใช่ไหมชอบคนกวนตีน
ใช่แล้วก็มีคนกวนตีนทักมาตลอดมีคนนึงทักแบบบอกว่าอะไรวะจะได้กินทุเรียนหน้าไหน หนูก็แบบไอ้เฮียนี่น่าคุยด้วยวะ เราก็ตอบไปเลยเนี่ยหน้านี้แหละอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ตอบไป
เข้าใจนะคือการจะทักมาเนี่ยทักมาได้แต่ต้องสร้างบรรยากาศอะไรสักอย่างก่อนจะสนุกจะอะไรก็ต้องมีถ้าดีทักมามันแบบไม่มีมูดอะไรเลยก็จะไม่ชอบ
ที่สำคัญกว่านั้นคนทักคือใคร
อ่าถูกใช่
ทักปกติแต่ทรงได้ก็คุยแต่ว่าถ้าทักกวนตีนก็ก็คุยเอ้ยมึงมึงลองทักผู้ชายไปดิว่าแกะหอยยังไงไม่ให้เจ็บมือ มันก็ เฮ้ยมันมันตอบเนี่ย
มันเป็นการวัดอะไรวัดคารม
ให้เขางง งานของเธอคือทำให้ชีงง
ไม่ใช่แบบอินเทอร์เน็ตแล้วแต่เป็นร้านเหล้าครับขอชนแก้วหน่อยครับ
ถ้าถ้า mood ได้ก็ได้สำหรับเรานะถ้า mood ได้เราก็ชนแต่ถ้าสมมติแบบ mood ยังไม่ได้อะดูทรงเขานิดนึงว่าเขาโอเคไหม
เขาว่า โอเคเปล่า อ่า
ถ้าดูโอเคแล้วก็ก็ชนได้
ไม่ชอบถ้าแบบไปร้านเหล้าแล้วมาขอชนแก้วอ่ะ
แล้วต้องไปชนแก้วที่ไหนถึงชอบ
<laughs> พี่โนะแต่ว่าถ้าเป็น topic อื่นเช่นเดินมาถามที่โต๊ะว่ามีไฟแช็กไหมครับอ่าได้อยู่เออคือก็ไม่มีหรอกแต่ก็เหมือนแบบ
เออได้ เอ้ยเดี๋ยวมีเพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เออที่โต๊ะสักที่
เราเวลาเรามากินเหล้าอ่ะเราไม่เคยอยากจะมาหาใครเลยนะคือมากินกับ
เออใช่ใช่
อื
เพื่อนจริงๆอ่ะเออ
ใช่
แต่ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบยืนเบียดเบียดกับคนสักคนหนึ่งแล้วแบบก็แบบ
ม
เข้านานเนาะอะไรเงี้ยเหมือนแบบเออเหมือนแบบ
อ่า
เคยเจอเคยเจอ
ไม่ใช่อะไรเขาหล่อยังไงหนูก็เลยแบบ เข้านานจริงอะไรเงี้ย
แต่แต่สำหรับเรามาจีบในร้านเหล้าได้นะแต่เรายังนึกวิธีไม่ออกอะว่าวิธีไหนจะแบบจะ work อะ
สไตล์แบบว่ายิงมุกน้ำเน่ายิงมุก
มีตัวอย่างไหม
วิ
นุยกตัวอย่างได้ไหม
อันนี้สไตล์กูเลย เช่นแบบรู้ไหมทำไมดาวอยู่บนฟ้า
ทำไมอะ
เพราะอยู่ตรงนี้มันสวยสู้เธอไม่ได้ไง
ไม่ไม่ได้อ่ะ
เรามีบ้างได้แต่ว่าอย่าเยอะอะเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเลอะเทอะอะ
ครับ
ถ้าเปิดมาด้วยแบบยิงมุกอะไม่ชอบเริ่มคุยกันไปสักพักแล้วแล้วมีแบบเล่น
อืม
โบ๊ะบะเออ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็โอเค
เออเป็นคนชอบคนเดียวคือถ้าใครที่แบบเป็นทรงแบบไทยแท้ชอบเล่นมุกเกเรมุกแบบศาสดาอะไรอย่างนั้นนะโอ้จะเล่นเลยก็แบบเรื่องคุยเยอะแยะก็มีมึงจะมาฟ้าเฟ้ออะไร
เดี๋ยวด่าพี่มาเลย พี่แค่ยกตัวอย่างพี่แค่ยกตัวอย่าง
วิธีนี้แม่งคลาสสิกมากให้เพื่อนไปขอเบอร์แทน
เราเจอบ่อยเหมือนกันนะส่วนใหญ่เจอในร้านเหล้าด้วยดิพอมันเจอร้านเหล้าเราก็ไม่ค่อยชอบอ่ะเออคนนั้นขอคนนั้นขอไอจีหน่อย
รู้สึกว่าอย่างนี้มันเหมือนเหมือนโดนคุกคามใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีมาขอ contact เรา
พลอยชอบ
พลอยอ่ะ
ไม่ชอบเคยเจอแล้วแบบว่าโหทรงไม่ได้เลยอะ แต่แต่แต่ว่าก็ให้ไปเพราะว่ากลัวไงก็เลยให้ไปพอแบบออกจากร้านปุ๊บกดบล็อกเลย
วิธีสุดท้ายตีเนียนเป็นเพื่อนที่แสนดีครับผม
เราถ้าใครเป็นเพื่อนเราตัดเป็นเพื่อนเลย friend zone เด็ดขาดแต่ถ้าสมมติแบบว่าเข้ามาเนียนๆแบบว่าเหมือนจะเป็นเพื่อนแต่ก็จีบจีบก่อนแรกๆเงี้ยให้ให้มี
เจ๋งเปล่า
อืม
กลิ่นให้รู้ว่าจีบอะเราโอเค
เหมือนเหมือนเหมือนอิดเลยนะก็ได้แต่ว่าถ้าแบบมึงอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ
อืมอืมอืม
ตบหัว มึงชอบกูจริงเหรอวะอย่างนั้นนะ
เออเออ
มันดูแบบใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
ต้องจีบยังไงจีบพลอยเนี่ย
เออเออดูดูไม่มีทางไม่มีทางให้เข้าสักทางเลยนะ
เออไม่ได้ ไม่ได้สักทางเลย
กันเพื่อนห่างๆ
ได้
โอ้ยเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนนี่ได้
อ่าเพื่อนห่าง
เพื่อนของเพื่อน
ได้
เลย
ได้
ได้ได้
อ่
อย่าง
ผู้หญิงมันจะซับซ้อนนิดนึงนะมันจะมีความแบบว่าได้ไม่ได้
า
เออเออเออ
อะไรเงี้ยเออมันจะ
สามคนครับแบบไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้เลย
ลุกหนักๆลุกแบบสุดๆเลยเหมือนแบบว่าเพิ่ง add มาเลยอะแล้วก็ทักมาเลยอะ
แล้วถ้าเขาทรงดีอ่ะ
เฮ้ยไอเนี่ยทรงดีไงก็เลยเหมือนตอบก็เลยเหมือนตอบด้วยเดี๋ยวแม่งก็ส่งรูปส้มตำเดี๋ยวจะไปภูเก็ตไปที่อะไรของมันก็ไม่รู้แหละกูไม่ได้ถาม
เอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวเขาดูนะเนี่ยเขาจะรู้ว่าเนี่ย
มันไม่รู้หรอกไอเนี่ย
แล้วก็แบบที่บอกไปตอนแรกที่แบบไม่มีเรื่องคุยอยู่ๆก็ทักมาแบบว่าสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ไม่ได้อะสำหรับอินไม่ได้
ดีครับ
ปัญญาอ่อน
พลอยด่าพี่อีกแล้วเลย
ชอบโดนจีบหน้าห้องน้ำมากกว่าด้วย
ก็มันมีเรื่องคุยไง
สุดท้ายครับ แล้วแบบไหนที่ดีสุดสำหรับเรา
หาเรื่อง relate กับกับเราแล้วมาคุยกัน เช่นเราลงอะไรเขาก็มาคุยเรื่องนั้น
ศึกษาก่อนที่จะทัก
ใช่ศึกษาก่อนแล้วรู้สึกว่าทำการบ้านก่อนอ่ะ จะดีที่สุด
ก็ตลกแต่ก็ไม่ใช่แบบเล่นไปวันๆอ่ะ เหมือนแบบว่า
ตลกมีอนาคต
ใช่เหมือนแบบว่าตลกพอเป็นความแบบว่าโบ๊ะบานิดนึงแต่ว่าคุยจริงจังได้
ของเบนชอบคนใส่ใจ เราไม่ได้ชอบคนที่เข้ามาแล้วแบบจีบเลย คือมันต้องรู้จักกันไปเรื่อยๆก่อนสักพัก
ถ้ามีคนมาดูแลเราที่ดีกว่าก็จะดี
ลามลามเป็นลาม
อ่าเป็นล่ามให้เป็นล่ามให้ translate ให้
โอเค ประมาณนี้นี่เป็นความคิดเห็นของสตรีสามท่านนี้เฮ้ยใครจะจีบก็จีบครับจีบครับ ไอจีไอจีเลยนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณมากครับทำให้รู้ว่าผู้ชายห้ามหลงทางเข้าไป
Up and down with the uh, boulevard suited up. Look at these new white shoes. Silicone Hollywood cinema, never gon' ever gon' be this cool. Candy cream, Chevy Impala, Lena with Stilo. See them trip over the cold strip from here to